คนคนนี้ โผล่หน้ามาให้ภรรยาผมรำคาญใจมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วที่ไม่รู้จักกัน แต่เรื่องมันร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆที่มีตัวละครคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือแฟนของเขา ซึ่งทำงานอยู่ในวงดนตรีวงหนึ่ง ทำให้เขามีป้ายห้อยคอ ที่จะสามารถ บุกรุกเข้ามาหลังเวทีที่ไหนก็ได้ตามอำเภอใจ ในเมื่อมันไม่มีความปลอดภัยและไม่มีใครช่วยเราได้ เราจึงต้องไปพึ่งบารมีศาล เพราะไม่เช่นนั้น สองคนนี้จะไปวาดภาพว่าภรรยาผมเป็นอะไรก็ได้เลยไปเล่าให้ทุกคนฟังเล่าให้คนอื่นฟังก็มีคนส่งมารู้สึกว่าไม่ make sense บอกว่า อีนี่มันเป็นอะไร อีบ้านี่มันเป็นอะไรพี่ มันโรคประสาทกำเริบเหรอ ระหว่างที่ไปศาลกัน พ่อของจำเลยท่านหนึ่งเป็นทหารยศนายพล เป็นทหารยศพลตรีจากพิษณุโลก มาขึ้นศาลแทนลูกของเขา แล้วก็แบกเอกสารปึ้งใหญ่ ในนั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับยศ ผลงานเครื่องราช แล้วก็บอกเราว่าเขาเนี่ยกำลังจะบรรจุเป็นองครักษ์ขอให้ผมกับภรรยา ถอนฟ้องลูกของเขาซะ มิเช่นนั้นผมจะโดนยัดคดีทางการเมือง
กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในสังคมเป็นวงกว้างค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อคุณแสตมป์อภิวัชร์นักร้องหนุ่มชื่อดังนะคะได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ต้องห่างหายจากวงการบันเทิงค่ะเพราะว่าตนเองและภรรยาถูกคุกคามนะคะจนทำให้คิดที่จะเลิกร้องเพลงค่ะเพราะว่าลูกสาวนายพลนะคะที่ติดตามตารางงานของตนค่ะรวมถึงเข้าไปบุกรุกตนและภรรยาถึงหลังเวทีจนตนไม่สามารถทำงานได้สร้างความรำคาญใจมานับสิบปีนะพร้อมระบุว่ามีแฟนของลูกนายพลค่ะซึ่งทำงานในวงดนตรีวงหนึ่งนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้เขามีป้ายห้อยคอค่ะสามารถเดินเข้าหลังเวทีได้ตามอำเภอใจเรื่องนี้เป็นคดีความค่ะและศาลก็ได้ตัดสินแล้วแต่ก็ยังไม่เลิกพฤติกรรมดังกล่าว
แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ยังจำผมได้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังครับ การไปไหนมาก็จะใช้เวลาเล่านิดหนึ่งนะครับผมหายไป เพื่อฟ้องร้องคนสองคน ที่บุกรุกเข้ามาถ่ายคลิปวิดีโอแบล็กเมล์ภรรยาผมหลังเวทีคนคนนี้ โผล่หน้ามาให้ภรรยาผมรำคาญใจมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วที่ไม่รู้จักกัน แต่เรื่องมันร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆที่มีตัวละครคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือแฟนของเขา ซึ่งทำงานอยู่ในวงดนตรีวงหนึ่ง ทำให้เขามีป้ายห้อยคอ ที่จะสามารถ บุกรุกเข้ามา หลังเวทีที่ไหนก็ได้ตามอำเภอใจ บางครั้งบางวัน ก็มาสร้างสถานการณ์ มานั่งร้องไห้ใกล้ๆภรรยาผมโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเกือบปีต่อมาครับสองคนนี้มาดักรอ มานั่งรออยู่หน้าห้องพักศิลปินของพวกเราเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้ว สองคนนี้ก็บุกปรีเข้ามา มาประชิดตัวภรรยาผมพูดจากล่าวหา แล้วหลังจากนั้นก็ไปบอกคนในวงการเพลงว่า บังเอิญเจอกับภรรยาผมหลังเวที แล้วอยู่ๆภรรยาผมก็ไปคุกคามเขาโดยไม่มีสาเหตุ ในเมื่อมันไม่มีความปลอดภัยและไม่มีใครช่วยเราได้ เราจึงต้องไปพึ่งบารมีศาล เพราะไม่เช่นนั้น สองคนนี้จะได้วาดภาพว่าภรรยาผมเป็นอะไรก็ได้เลย มีหลักฐานมากมายที่คนในวงการเพลงส่งมาให้พวกเราพอเขาไป ดี เอ็ม ไปเล่าให้ทุกคนฟังเล่าให้คนอื่นฟังก็มีคนส่งมารู้สึกว่าไม่ make sense บอกว่า อีนี่มันเป็นอะไร อีบ้านี่มันเป็นอะไรพี่ มันโรคประสาทกำเริบเหรอ มีการแขวนโพสต์ภรรยาผมเป็นทำเป็นเบลอแล้วโรคประสาทกำเริบ ก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเราให้ศาลแล้วกันไปอยู่ในโลกใบเดียวกัน ว่าคุณ ว่าภรรยาผมเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เพราะการที่ จะทำให้น้ำหนักคำพูดของใครสักคนเนี่ยมัน หายไปง่ายสุดคือบอกว่าไอ้คนเป็นบ้า เราจึงไปศาลกันในปีสองห้าหกเจ็ด เรื่องที่น่ากลัวที่สุดกับครอบครัวผมก็เกิดขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ครับ ระหว่างที่ไปศาลกัน พ่อของจำเลยท่านหนึ่งเป็นทหารยศนายพล เป็นทหารยศพลตรีจากพิษณุโลก มาขึ้นศาลแทนลูกของเขา แล้วก็แบกเอกสารปึ้งใหญ่ ในนั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับยศ ผลงานเครื่องราช แล้วก็บอกเราว่าเขาเนี่ยกำลังจะบรรจุเป็นองครักษ์ขอให้ผมกับภรรยา ถอนฟ้องลูกของเขาซะ มิเช่นนั้นผมจะโดนยัดคดีทางการเมือง นี่คือเรื่องในศาล นอกศาล นายพลท่านนี้ก็เคยขับรถไปที่บ้านแม่ของผม แม่ของผมถามว่าคุณเป็นใครคุณชื่ออะไรเขาก็ไม่ตอบเขาบอกเขาเป็นแฟนคลับ แล้วก็ถามว่าบ้านแม่ผมราคาเท่าไหร่ เอาของมาให้แล้วก็ถ่ายรูปแม่ผมเก็บไว้ ภรรยาของนายพลท่านนี้ก็เคยมาดูคอนเสิร์ตผม ปะปนอยู่ในกลุ่ม Open Chat คอยทักไปถามแฟนคลับผมว่าวันนี้ไปไหมวันนั้นไปไหม จนกระทั่งวันหนึ่ง ที่คดีในศาลมันเดือดสุดๆแล้ว ผมถึงต้องทักไป รี่ว่า ทักไปบอกแอดมินว่า ปิด Open Chat ไปเลย และหลังจากนั้นผมก็ไม่ทำตารางงาน เหมือนศิลปินท่านอื่นอีกเลยจนกระทั่งวันนี้ เพราะไม่รู้ว่าครอบครัวนี้จะบุกมาเมื่อไหร่ จำเลยท่านนี้จำเลยคนต้นเรื่องที่ปั่นเรื่องทุกอย่าง ก็ติดตามและดักรอผมเป็นเวลาสิบกว่าปี แม้กระทั่งสถานที่ที่ไม่ใช่สถานที่เล่นแบบนี้ ปั๊มน้ำมันที่เราแวะ สนามบินที่เราไป หน้าโรงแรมที่เราพัก หนักที่สุดเคยมานั่งข้างๆผมตรงนี้บนเครื่องบิน ระหว่างที่ทำการฟ้องร้อง ผมลองตรวจสอบดู ก็พบว่ามีการล็อกที่นั่งไว้จริงๆ จากเพื่อนของเขาสมัยมหาลัยที่เป็นกราวอยู่ของสายการบินนั้น หลังจากนั้นผมขอโทษ แฟนเพลง ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน ผมขอไม่รับงานที่ต้องขึ้นเครื่องบินอีกเลยในประเทศ ที่น่ากลัวที่สุด ขอวางปิ๊ก ภรรยาผมถูกแฮ็ก ไอ จี ครับ แล้วก็เมื่อภรรยาผมรู้ตัวเข้าไปเช็คดู ข้างหลัง มันจะมีข้างหลังดูได้ว่าเราทำอะไรบ้าง ไปดูว่าบล็อก account มีใครบ้าง พบสิ่งที่น่าตกใจมากคือ มีคนเอา ไอ จี ภรรยาผมไปบล็อกคนมากมายที่ที่ภรรยาผมไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิต แล้วพอภรรยาผมกด unblock ทีละคนเข้าไปถาม เป็นใครมาจากไหน เจอเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ทุกคนนั้นเกี่ยวข้องกับจำเลยคนนี้หมดเลย รวมถึงสามีเก่าของเขาด้วย เธอชนะคดีมาได้ ด้วยการรับสารภาพของจำเลยเอง เพราะเขายอมจำนนต่อหลักฐานในชั้นสืบพยาน มีการยกมือไหว้ขอโทษภรรยาผมว่าขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา และจะไม่ยุ่งกับภรรยาผมอีก มีการขอลดราคาค่าชดใช้ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจ่ายไม่ไหว ภรรยาผมก็ลดให้เลยสิบเท่า ขออย่างเดียว ช่วยออกจากศาลเนี่ยแล้วพูดแบบนี้นะ ออกไปบอกคนที่คุณหลอกเป็นเครื่องมือทั้งหลาย ว่าคุณโกหก เรื่องที่คุณเล่าไม่จริง แล้วเลิกมายุ่งกับภรรยาผมได้แล้ว ภรรยาผมก็บอกเช่นนั้น เขาก็ตกลง โดยเฉพาะกับแฟนของคุณจำเลยอีกท่านที่วันนั้นเหมือนถูกกีดกันไม่ให้มาเห็นความจริงของหลักฐานต่างๆในศาลไม่ให้มาเห็น เหมือนเขารีบชิงสารภาพเพื่อไม่ให้คนเห็น อีกสองอาทิตย์ โดนแขวนด่าเหมือนเดิม โดยคนแก๊งเดิม พวกผมลงรูปคู่กันแขวนด่าบอกอุบาท ตุลาคม ผัวมีโรคจิต บ้านวิกลคนประหลาด ว่างๆจูงมือไปหาจิตแพทย์บ้างนะ
กระทั่งเรื่องนี้ค่ะทำให้ชาวเน็ตนะคะต่างก็ไปสืบกันว่าสาวคนนี้เป็นใครรวมถึงมีการขุดภาพงานมั่นนะคะระหว่างหญิงรายดังกล่าวด้วยว่ามีการใช้ภาพของคุณแสตมป์ค่ะภายในงานนะคะอย่างเพจดังค่ะอีซ้อขยี้ข่าวอีซ้อได้มีการออกมาขยี้เรื่องนี้เช่นกันโดยได้โพสต์ภาพในงานแต่งของสาวคนดังกล่าวค่ะแล้วก็รูปพ่อของสาวคนนี้นะคะโดย ระบุแคปชั่นว่าจากที่แสตมป์อภิวัชร์พูดบนเวทีมีประโยคนึงพูดว่าเพราะว่าพ่อของจำเลยซึ่งเป็นลูกสาวเป็นทหารยศพลตรีมาขึ้นศาลแทนลูกสาวแบกเอกสารมาปึกใหญ่แล้วก็บอกด้วยตัวเองว่ากำลังจะบรรจุเป็นองครักษ์โดยขอให้แสตมป์และภรรยาถอนฟ้องลูกสาวของตนไม่งั้นจะยัดคดีทางการเมืองให้จากนั้นค่ะนายพลรายนี้ก็ยังขับรถไปที่บ้านแม่ของคุณแสตมป์บอกว่าเป็นแฟนคลับของคุณแสตมป์ถามว่าบ้านราคาเท่าไหร่เอาของไปให้แล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ส่วนภรรยาของนายพลก็แฝงตัวเข้าไปในกลุ่ม Open Chat ของแฟนคลับสืบว่าไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนแล้วก็เข้าไปดูคอนเสิร์ตโดยพยายามแสดงตัวให้คุณแสตมป์รู้ว่าพวกเขากำลังจับตาดูอยู่ทุกฝีก้าวจนคุณแสตมป์ได้ตัดสินใจปิด Open Chat จะใช่ครอบครัวหรรษาพ่อแม่ลูกนี้หรือไม่เรื่องนี้แสตมป์ออกมาเปิดเองถึงเวลาที่ต้องออกมาพูดให้กระจ่างนอกจากนี้ท่านผู้ชมคะเพจดังก็ยังมีการโพสต์ภาพงานแต่งนะคะที่เจ้าสาวค่ะให้เจ้าบ่าวเอาหน้ากากที่เป็นหน้าของคุณแสตมป์เนี่ยสวมเอาไว้พร้อมกับระบุแคปชั่นนะคะว่า sasaeng แบบใดถ่าย wedding ให้ผัวตัวเองใส่หน้ากากแสตมป์ตามมาติดๆกับการโพสต์ภาพในงานแต่งอีกครั้งค่ะพร้อมกับแคปชั่นว่าทุกคนอันนี้สุดจริงคือถึงขนาดบังคับให้เพื่อนๆของตัวเองถือหน้ากากแสตมป์ตอนถ่ายรูปในงานแต่งตลอดขณะที่ทางด้านอดีตแฟนหนุ่มของคู่กรณีนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ Facebook นะคะระบุว่าผมกับเขาได้เลือกที่จะจบชีวิตคู่กันมานานมากแล้วอย่าเอาผมไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยครับจนกระทั่งค่ะท่านผู้ชมต่อมานะคะเรื่องนี้ทางด้าน Tilly Birds ค่ะได้ออกมานะคะร่อนแถลงโดยระบุว่าสืบเนื่องจากประเด็นที่มีการพูดถึงวงดนตรีของพวกเรา Tilly Birds ว่าได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของคุณแสตมป์อภิวัชร์ตามที่ได้เห็นบนโซเชียลมีเดียต่างๆพวกเราขอเรียนชี้แจงว่ารู้จักกับคู่กรณีจริงโดยบุคคลดังกล่าวเป็นแฟนสาวของ Sound Engineer หรือว่า เอฟ โอ เอช ประจำวง ซึ่งพวกเราได้ทราบและก็ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เนื่องจากว่าเรื่องราวที่เราได้รับจากทั้งสองฝ่ายทั้งคุณแสตมป์และคู่กรณีเป็นเรื่องที่ไม่ตรงกันโดยสิ้นเชิงและเป็นเพียงการบอกกล่าวโดยไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนทั้งสองฝ่ายมาโดยตลอดเนื่องจากเรื่องดังกล่าวค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นเรื่องส่วนตัวจึงแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายไปตกลงกันเองให้จบสิ้นซึ่งหลังจากนั้นข้อมูลที่ทางวงได้รับจากคุณแสตมป์และคู่กรณีคือการฟ้องร้องในคดีชู้สาวมิใช่คดีคุกคามแต่อย่างใดจากที่วงได้รับทราบมาทั้งสองฝ่ายมีการเจรจายอมความกันโดยมีค่าเสียหายเราจึงวางใจว่าเรื่องคดีความนี้จบลงไปแล้วซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการติดต่อหรือว่าอัปเดตใดๆในเรื่องดังกล่าวอีกจนกระทั่งในงาน Monster Music Festival สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งบุคคลดังกล่าวซึ่งเป็นคู่กรณีสาวได้มาช่วยงานที่บูธของวงและคุณแสตมป์มาพบเห็นเข้าจึงมีความพยายามติดต่อมาอีกครั้งเพื่อขอให้วงไล่บุคคลดังกล่าวออกไม่ให้มาทำงานเนื่องจากตนมีความไม่สบายใจในการพบเห็นซึ่งในกรณีนี้ทางวงตัดสินใจไม่ทำตามคำขอเนื่องจากมองว่าการจ้างงานในลักษณะดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของคดีแต่อย่างใดขออภัยที่ทางเราไม่ได้ชี้แจงอย่างรวดเร็วเนื่องจากเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องส่วนบุคคลอย่างยิ่งทางวงจึงไม่อยากจะพูดถึงและประสงค์จะวางตัวเป็นกลางไปจนกว่าคู่กรณีจะสามารถแสดงพยานหลักฐานได้ชัดเจนหากพยานหลักฐานจากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายปรากฏชัดเจนทางวงของเราก็จะไม่เพิกเฉย และพร้อมที่จะ take action ในส่วนที่วงทำได้ต่อไป ทั้งนี้วงดนตรีของพวกเราขอยืนยันว่าไม่สนับสนุนการคุกคามหรือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นแต่อย่างใดครับ ขณะที่เรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะทางด้านของทนายนิด้าค่ะ ที่เป็นทนายความทางฝั่งของคุณแสตมป์อภิวัชร์ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโดยโพสต์ว่ากรณีพี่แสตมป์นี่บอกได้คำเดียวเลยว่าหลังชนฝาพยายามทำทุกอย่างแบบสันติวิธีมาแล้ว เข้าสู่กระบวนการกฎหมายก็แล้ว ตอนนี้หัวพี่แตมคงจะคิดว่าพวกมึงอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมนอกจากนี้ค่ะท่านผู้ชมคะต่อมานะคะหนึ่งในสมาชิกที่คาดว่าน่าจะทำงานกับวง Tilly Birds ได้ออกมาโพสต์ต่อนะคะโดยแคปข้อความที่อ้างว่าเป็น sound engineer ของวงแฟนหนุ่มของสาวคนต้นเรื่องนะคะโดยบอกว่าพวกเขาต่างหากที่ถูกทางคุณแสตมป์และภรรยาคุกคามมาโดยตลอด โดยเจ้าของโพสต์ค่ะได้มีการระบุแคปชั่นว่าจากกระแสที่เกิดขึ้นบนโลกโซเชียลในขณะนี้ว่าแฟนผมเป็น sasaeng ร่วมกันกับผม ซึ่งทำหน้าที่เป็นทีม เอฟ โอ เอช Engineer ของวงดนตรีวงหนึ่งร่วมกันโกหก แต่งเรื่องบุกไปตามที่ต่างๆ เพื่อดักเจอหรือคุกคามศิลปินคนหนึ่งกับภรรยานั้น ผมขอยืนยันว่าเรื่องที่ว่ามานั้นไม่เป็นความจริงสามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้และยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ก่อนหน้านี้อีกฝ่ายต่างหากที่เป็นฝ่ายพยายามติดต่อแฟนผมมาโดยตลอด ทั้งชักชวนไปทำงานมอบหมายความรับผิดชอบในส่วนต่างๆให้ รวมถึงหน้าที่ที่ฝ่ายนั้นบอกว่าทางเราเนี่ยแอบอ้างส่งข้อความมาหาในเรื่องงานจนลามไปถึงเรื่องส่วนตัว ซึ่งยอมรับตามตรงว่าเราเองในฐานะแฟนก็ไม่พอใจที่มีการส่งข้อความแปลกๆเหล่านั้นมาโดยตลอด วันที่เจอหลังเวทีงาน Monster Music Festival สองพันยี่สิบสาม ผมได้ถ่ายคลิปเอาไว้จริง ซึ่งเกิดจากณเวลานั้นผมอยู่ที่บริเวณนั้นคนเดียว ภรรยาอีกฝ่ายได้ตะโกนด่าผมด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย พร้อมกันนั้นตัวศิลปินคนนั้นได้เดินตรงเข้ามาผลักอกผมอย่างรุนแรง ผมจึงต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้เพื่อป้องกันตัว ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ไม่ออกมาเคลื่อนไหวหรือแถลงข้อเท็จจริง เพราะว่ากลัวว่าหากเราแสดงตัวเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนี้จะกระทบกับทุกคนที่อยู่รอบข้างกระทบทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องที่อยู่ข้างๆวงดนตรีที่ผมรัก แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาทางเราเป็นฝ่ายที่ถูกคุกคามจากอีกฝ่าย ทั้งจากการเอาไปพูดตามที่ต่างๆ ใช้สื่อหรือช่องทางอื่นๆ เพื่อหวังให้ต้นสังกัดเข้าใจตามที่ปรากฏในสื่อช่องทางต่างๆ ในแบบที่เขาต้องการ เพื่อให้ผมถูกต้นสังกัดยุติการจ้างงาน และไม่สามารถร่วมงานกับใครได้อย่างที่เคย รวมถึงพูดให้น้องที่สนิทกับผมออกจากต้นสังกัด ในเรื่องของคดีความที่ฝั่งเราถูกฟ้องร้องทุกคดีในปัจจุบันคดีความเป็นที่ยุติแล้ว โดยไม่มีการวินิจฉัยว่าเรากระทำการตามที่ถูกกล่าวหา ฝั่งเราก็คิดมาตลอดว่าคดีจบแล้วก็ควรจะต่างคนต่างอยู่ แต่ไม่เป็นไปตามนั้นเลย อีกฝั่งยังคงคุกคามเราในหลากหลายช่องทาง จนถึงปัจจุบันทั้งนี้ ผมอยากจะขอโทษทุกๆคนที่ถูกพาดพิง และถูกอ้างอิงโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องจนได้รับความเดือดร้อน ทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยในส่วนของข้อกฎหมาย ตอนนี้กำลังปรึกษาทนายและจะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดของล่าสุดนะคะทางด้านของทนายนิด้าค่ะทนายของคุณแสตมป์นะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์อีกครั้งโดยได้ระบุว่าเรื่องฟ้องร้องคดีอะไรกันนิด้าไม่สามารถพูดได้ถ้าลูกความไม่อนุญาตแต่เรื่องข่มขู่เป็นเรื่องจริงคดีจบแต่ว่าคนไม่จบเป็นเรื่องจริงเรื่องพ่อใช้ยศในทางที่ไม่เหมาะสมก็คือเรื่องจริงค่ะทั้งนี้ทนายนิด้าก็ยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าคนที่น่าสงสารที่สุดของเรื่องนี้ก็คือน้องนิวส่วนเห็นแถลงของทิลลี่เบิร์ดแล้วที่ดูจะเกินไปหน่อยก็คือข้อความที่แถลงว่าฟ้องคดีชู้สาวอันที่จริงเนี่ยไม่ว่าจะใช่หรือไม่ทิลลี่เบิร์ดไม่ควรจะเป็นผู้เปิดเผยข้อความนี้เลยส่วนตัวเคยได้รับการส่งสารเรื่องการข่มขู่จากฝ่ายนั้นผ่านทนายความคนหนึ่งของฝ่ายนั้นด้วยตนเองค่ะนอกจากนี้ค่ะทนายนิด้านะคะก็ยังได้แนบแถลงจากวงทิลลี่เบิร์ดนะคะพร้อมตั้งคำถามว่าส่วนที่ว่าเป็นกลางเนี่ยช่วยวงให้ดูทีท่านผู้ชมคะเรื่องนี้กลายเป็น Talk of the Town สุดๆค่ะทั้งนี้นะคะคงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะมีใครออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือไม่ทาง Top DARA ไม่พลาดอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะแล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะคะ
Happy New Year นะคะ
ครับ
ให้กับแฟนๆ ชาวไทยทุกๆ คนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นเอ่อปีที่ดีสำหรับทุกคน ถ้าใครนะคะ ตั้งใจอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็ขอให้เป็นปีที่ดี เป็นโอกาสที่เหมาะสมในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆ เรื่องค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top Dara และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top Dara นะคะ